ขบวนแห่ครับหมู่สามหมู่สามครับหมู่สาม
เสียงดัง ดัง ดังฟังกะละว่าดังที่มาลุ่มมุมมาคนวิ่งสนั่นเสียงดังฟังที่มาลุ่มมุมมาคนวิ่งสนั่นห้องทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยอยากใส่ใจ
คือหมู่สามของห้องครับ
โอ้ยก็บ่ฮอดต้องผู้มาสุดท้ายลูก
ลงท่านครับลงท่าน อ๋อเดี๋ยวของหมู่สามเลย โอ้ เดี๋ยวพัดลมแล้ว โอ้ขึ้นมาครับขึ้นมาเนี่ย
บอกมาแล้วนะครับ แล้วเอบอลได้ครับเอบอลได้ครับ ร่วมมาย่ามอยู่ไหนร่วมทะเบียนจอดนะครับ
บัตรบัตรบัตรจักบาทครับบัตรจักบาท
ยี่สิบบาทครับบัตรทุกอย่างยี่สิบบาทครับ ทีมงานน้องแอ๋วนะครับน้องแอ๋วข้างข้าวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึง เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับขอบคุณมากนะครับทีมงานน้องแอ๋วข้างข้าวนะครับขอบคุณ ท่านท่านฐานนะครับ ท่านฐานยิบห้านะครับวันนี้ท่านได้มา ลงแพร่ภาพสดนะครับแพร่ภาพงานบุญนะครับวัดรังสีชัชวาลของเรานะครับบุญเดือนสี่ บุญพระเวทรับเทศมหาชาตินะครับ ขอบคุณนะครับทุกสายบุญเนาะขอบคุณทุกสายบุญนะครับที่ นำต้นดอกไม้เงินหรือต้นกันร้อนนะครับมารวมบำเพ็ญบุญกุศลนะครับในงานบุญอินทรีย์บุญประเวทเทศมหาชาติชาดกวัดรังสีชัชวาลของเรานะครับเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานนะครับพี่น้องชาวตลาดสดอำเภอสมเด็จตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลมานะครับพี่น้องทั้งหมู่สามเข้าก็ดีอ่าหมู่สามหมู่สิบหมู่ห้าหมู่สี่ อ่าหมู่หกนะครับหลายๆหมู่เนาะอ่าหมู่สองนะครับ อ่าหมู่หมู่สิบก็กำลังมานะครับกำลังมากำลังมานะครับ อ่าหมู่สี่หมู่สองนะครับหมู่ห้าหมู่หกนะครับ
รอบนี้เป็นรอบที่สองครับรอบที่สอง
ทุกหมู่นะเนาะในอำเภอสมเด็จของเรานะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาตอนนี้นะครับสาธุอนุโมทนาด้วยเนาะ
อันนี้เป็น ต้นขลอนต้นดอกเงินของ
นะครับขอบุญกุศลกับสมเด็จกับ
ชุมชนหมู่ที่สามครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เป็นนะครับเฮาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับมีความสุขความเจริญ
ต้นน้อย ต้นใหญ่เพิ่นจะมีอยู่ต้นใหญ่ อันนี้เป็นต้นน้อยต้นเสริม
มีความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งด้วย
การ ก็จำได้ว่า ไปจกกันก็ ช่วยวันหนึ่งนี่นะ
ใช่เลยไป
เออ
ไปซ้ำไปจัง
ไหนวะ ไปจกกัน
เออ กันไป
ไปจับมือเขาเฉยอยู่
แค่ถึงย่อมือ แค่ถึงย่อมือ รอบนี้เป็นรอบที่สองครับรอบที่สอง
โอ้ยรถเนี่ยที่จริงจอดไว้หม่องเดียวรถเนาะ ที่จังอยู่วัดป่านี่เขาจอดไว้หม่องเดียวรถนี่ รถห้างละฮั่น ห้างแล้ว
ลงทางแล้ว ลงทาง รถเป็น รถเป็นอย่างเนาะ รถแห่ ห้าง รถแห่ห้างครับเปิดโดนไหล เดี๋ยวมาจับเราอะรางวัลมือ
เพื่อนรถแห่ก็แทนเพื่อนเนาะจะเว่าตอนนี้เว่าว่าท่านใดที่ยาก
เดี๋ยวจะมาจับรางวัล
เว่าว่าท่านใดเว่าว่าท่านใด
รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับรอบที่สอง
อ้าวอันนี้หมู่สามนั่นแหละรถเครื่องเสียงเอ้า
ทั้งแต่
เครื่องเสียงเอ้าเศร้ามีแห้งบ่ เครื่องเสียงเศร้ามีแห้งมาหันว่า
เรามีแห้งอยู่กินน้ำเยี่ยว
โอ้มันเมื่อยมันเมื่อย
เรามีแห้งกินน้ำเยี่ยวว่าท่านว่า
<laughs> เฮ้ยจังสิละอีหยังก็ได้เนาะแตกเศร้าอย่าเศร้าน้ำเขาเด้อสู้ เอาสู้อย่างเดียวแตกเศร้าอย่าเศร้า <laughs> ห้ามเศร้ามีแห้ง
เอาถวายแล้ว
เอาบุญเอามันสุดๆเอาให้มันสุดๆ
พร้อมกันถวายแล้ว เอาพร้อมกัน
เนี่ยรถเล่ารถทองเนี่ยเราไม่ได้ใส่ไอ้
พระนโมสามจบพร้อมกัน
นั่นเนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องปั่นนี่
นะโมตัสสะ
ฮะ เสียไป รอบสามแล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่สามรอบนี้รอบที่สามแล้วครับ
ว้ายสองยัง ไปนี่ก็ ถวายพระต้นแล้ว
รอบที่สองเครื่องแล้วเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ฮอดรอบที่สาม ดนตรีห้างครับดนตรีห้าง รถแห่ใส่งานดน ครับรถแห่
โอ้ได้อะไรวะ อันนี้ทั้งคงทั้งสาก
อันนี้อันนี้รอบที่สามไหมเนาะ
แม่นแม่น
รอบที่สามรถแห่ รถแห่ใส่งานไม่ได้ รถแห่เพิ่น เครื่องเสียครับ มาเสี่ยงดวงจักกันนี่ดอก
ถวาย
จกไปยังร้อยจกไหนั่นให้ต้องครับ
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้ว
ของเฮาพอพอแล้วเนี่ย
ขอให้เป็นประโยชน์
พอแล้วมันบ่
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวส่งกล้องไปตั้ง
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
มายกขนมไปถวาย
ตอนนี้กำลังจะถวายนะครับเนาะ อันนี้ของหมู่สิบ
เตรียมนามใบพยาเด้อรับพร
สิบ ของหมู่สิบครับ
รับตั้งจิตตั้งใจอย่าน้ำรับพรเด้อได้กินได้ท่านอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงเด้อผลกินผลท่านญาติโยมได้เสียสละทรัพย์สินเงินมีค่า ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ได้บำเพ็ญเพียรต่อไปส่วนบุญส่วนกุศลก็ขอให้ติดตัวญาติโยมไปทุกภพทุกชาติเงาติดตัวญาติโยมไปจงจัตุวิพรใช้สี่ประการก็อายุวันนะสุขะภาละ ปรารถนาสิ่งใดไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตเตนังเปตนังอุปกัปปะเต เอเตตังปฏิตังกมังจิปเมวะสมิจโตสัพเพปเรนโตสังกัปปา จันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถา สัพเพติโยวิวาจันโตสัพพะโลโคเวนัสตุมาเทภวะ วันตรายโยสุขีเทกายโยโกภวะอภิวาทนาเส เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวั ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพามจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปเนเจเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานรพันธันเต ปทักขิเน อ้าวเจริญเจริญ
สาธ
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคน
ุ
เดี๋ยวเราบอกต้น ครบรอบกับมาน้ำกันเด้อ เดียวมันแก้วเร็ว
เอาเอาเอาน้ำกันเลยเลยครับ มามามา น้ำกันเลยครับมาน้ำกันเลยมาน้ำกันเลย ขยับออกกันขยับออกกัน ขยับขยับมาทั้งปีจังหน่อย
ถวายพร้อมกันด้วย
รับไว้ควันแล้วก็ว่าคำถวาย
เอาพร้อมกันแล้ว นะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อ สาวะ นะยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมยังพันเต ปัจจยทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนปยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจยทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อน้อมถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เมื่อรับแล้ว ก็ขอให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
อ้าว
เอายกต้นดอกเงินขึ้นถวายพระคุณเจ้า
เอาอาน้ำไปกระยาดเด้อพร น้ำโยนทาง เอาตั้งจิตตั้งใจหยาดน้ำรับพรเด้อได้กินได้ท่านอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงเด้อผลกินผลท่านญาติโยมได้เสียสละทรัพย์สินนั่นมีค่า ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ได้บำเพ็ญเพียรต่อไปส่วนบุญส่วนกุศลนะครับขอให้ติดตัวญาติโยมไปทุกภพทุกชาติแม้เงาติดตัวญาติโยมไปจงจตุวิพรชัยสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภาละปรารถนาสิ่งใดไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยเถิด
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกัปปเต เอทิตังปฏิตังตมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา ยันโทปนรโสยถามณิโชติลาโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโลโกเมนะสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีเท กายโยโกภวะอภิวะธนาเส เลสเนจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัฏโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะอปลายิตปาลังเกสิเสปทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปาโตปะโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปทาตังสุโหจิตังสุมโนสุมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินะกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนธิเตปทากินาปทากินานิกาตวานลบันทันเต ปทากิเน อ้าวจะเล่นจะเล่นร่างกายแข็งแรงเด้อทุกผู้ทุกคน
เอาไปเอาไปนับเลยเอาไป หาคณะกรรมการเลย
เลยครับบรรยากาศ ขบวนแห่ต่อไปนะครับเป็นของโยมผู้สาวเหมือนกัน ไปจับสลากมันจักอันนะ อันละเท่าไหร่ครับ อันละสามบาทเอาเงินใบหนึ่ง เอาอันเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับเอาจับเอา
พ่อสิบ่เงินยาก
เดี๋ยวตอนนี้เขาสิมาจับสลากมันครับ
โอ้สิจับฉลากมาค่ะ
จับสลาก
ไปเลยกัน
อ่าบัดนี้จับจกไหมาจักบาทกัน จกไห แต่อย่างน้อย สงสัยสงสัยเป็นรางวัลไง เปิดเปิดทางไหน ไปเปิดทางไหน เอาบรรลุเอาคือขาดของท่าน นี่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  ฮะ โอ้ย ได้แล้ว โอ้ จับได้นะ